หัวใจตอนนี้เป็นไงคะหัวใจ
หัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เออ
เห็นว่าเป็นสีชมพูแล้ว
ค่ะก็ดีค่ะ
เริ่มเป็นคงเป็นข่าวมาแล้วเรารู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ที่จริงก็ไม่อยากให้เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็แบบว่าอยากให้เป็นข่าวเรื่องงานมากกว่าค่ะ
ปามองกลาง
แต่ว่าเอ่อในเมื่อที่แบบทุกคนทุกคนถามแล้วก็ยินดีตอบค่ะ
คบกันมาได้สักเท่าไหร่แล้วคะ
นานเท่าไหร่แล้ว
ก็คบกันมาเรื่อยๆค่ะก็
ประมาณ
สี่ปีอะค่ะ
แต่เหมือนหลายคนจะบอกมันเงียบมากเลยทำไมเราปิดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเลย
ที่จริงไม่ได้ปิดเลยนะคะ แต่ว่าคือเราก็คบกันธรรมดาค่ะก็พูดคุยกันแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคบกันแบบก็ปกติทั่วไปค่ะเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ว่าหวือหวาหรือว่าได้บอกให้ใครฟังอะไรเงี้ยค่ะ
ขอทางให้ญาติๆนิดนึง ถูกใจอะไรเขาตรงไหนคะ
สนใจก็เอ่อด้วยความที่เป็นคนเขาเป็นคนแบบ อ่าเขาเป็นคน <laughs> เขาเป็นคนปกติที่แบบว่าเหมือนคนทั่วไปค่ะติดดินง่ายๆอะไรก็ได้แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวค่ะ
หลายคนอยากรู้ไปรู้จักกันได้ไงคะ
<chuckles> มันเป็นความบังเอิญค่ะเป็นความบังเอิญที่เราไปเมื่อสี่ปีก่อนเนาะเราก็ไปถ่ายรายการรายการหนึ่งแล้วก็ได้ได้เจอเขาด้วยความบังเอิญอะไรเงี้ยค่ะก็มีผู้ใหญ่แนะนำเราก็คุยกันปกติค่ะ <chuckles>
เขาเขาเริ่มจีบเออ
ไม่ค่ะก็รู้จักทางผู้ใหญ่มากกว่าค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกันสมัยนั้นก็เป็นแบบบีบีอะไรเงี้ย
อ่า
แสดงว่าครอบครัวทั้งสองฝ่ายรับรู้มาตลอด
<laughs> ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ไฟเขียว
ผู้ใหญ่ก็ทั้งสองฝ่ายก็รู้ค่ะแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็อยู่ในสายตาทั้งคู่
สี่ปีแล้วมีได้คุยคุยเรื่องอนาคตกันบ้างหรือยังอะคะ
โอ้โฮยังไม่กล้าเลย <laughs> เพราะว่าคือที่เราคบกันก็คือเป็นเหมือนเอ่อคนทั่วไปเลยค่ะที่ยังไม่ไม่กล้าแบบวางอนาคตเพราะว่าเราเพิ่งจะยี่สิบสามเองด้วยค่ะแล้วก็เหมือนเราก็มีงานที่ที่ดีในตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำงานให้เต็มที่ทั้งสองฝ่าย
เขาเข้าใจเวลาเราอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องงานต้องทำงานเข้าใจกันใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เขาก็เข้าใจเพราะว่าเขาเองก็ทำงานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เอ่องานเยอะกว่าเราอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าก็มีให้กำลังใจทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีเหงา
อย่างคุณ อย่างคุณพ่อเขามีมาแซวหรือมาอะไรอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อ้ออันนี้อันนี้รู้กันหมดแล้วใช่ไหม <laughs> ค่ะก็
อา เออเออ
เอ่อเขาก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแต่เขาก็คืออ่าคอยคอยให้กำลังให้กำลังใจมากกว่าที่แบบว่าอ่าตอนแรกเขาก็เรียนอยู่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้แต่คุยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมีโอกาสได้กลับมาเมืองไทยแล้วก็ได้ กินข้าวกันบ้างนานๆทีไปกับครอบครัวเขาบ้าง
เรียกว่าเป็นคนรู้ใจเนาะ
คะ
ใช้คำว่าแฟนได้เลยไหมคะ
เป็นคนรู้ใจแฟนได้ยังคะ สี่ปีแล้วนะ
ก็อะไรก็ได้ค่ะอา เราอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะครอบคลุมทุกอย่าง <laughs>
แฟนแฟนคลับเราว่ายังไงบ้างเขาโอเคไหมหรือว่าแบบยังห่วงห่วงเปาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็โชคดีที่พี่ๆแฟนคลับน่ารักทุกคนค่ะก็พี่ๆแฟนคลับก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เราสนิทแล้วก็รู้จักกันทุกคนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็มีอะไรก็เขาก็คอยเป็นกำลังใจมากกว่าแล้วก็คอยแบบว่าคอยเขาเรียกว่าอะไรเขาเขาก็รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแล้วก็คอยเหมือนแบบว่า เอ่อเวลาเราจะทำอะไรเขาก็รู้ว่าเราก็มีกำลังใจหลายๆทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ